วันนี้คุณภาพอากาศในหลายพื้นที่ของประเทศมีฝุ่นเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่ามีการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มีถึง หกสิบ จังหวัดค่ะ ค่าฝุ่นอยู่ในระดับสีส้ม ส่วนรัฐมนตรีมหาดไทยมีการคาดโทษกับผู้ว่านะคะ ถ้าเกิดว่าพบพื้นที่ไหนจังหวัดไหนที่มีการเผาโดยที่ไม่มีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด ก็จะสั่งย้ายทันทีค่ะ เมื่อวานนี้กระทรวงมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
หน่วยงานเครือข่ายการประชุมในวันนี้เป็นการประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทา
นำถกปัญหาฝุ่นควันและไฟป่าในการประชุมกองบัญชาการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ
และฝุ่นละอองขนาดเล็ก ประชุมในวันนี้มีวาระสำคัญ
นายอนุทินบอกว่าทุกหน่วยงานต้องบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด
ในการติดตามสถานการณ์
โดยในสามเดือนนี้จะต้องไม่มีการเผาป่าในพื้นที่โล่งแจ้ง ไม่มีการเผาในพื้นที่โล่งแจ้งและเผาซากผลผลิตทางการเกษตรค่ะ ที่ประชุมเห็นพ้องกันว่าจะจัดวันกำหนดการเผา จะตัดวันกำหนดการเผาออกไปนะคะ โดยจะต้องไม่มีการเผา เพราะถ้าหากเผาจะผิดกฎหมาย มีการดำเนินคดี มีมาตรการลงโทษ ที่สำคัญจะถูกตัดสิทธิ์หรือว่าการช่วยเหลือจากทางราชการด้วย นอกจากนี้ในที่ประชุมยังหารืองบกลางเพื่อช่วยเหลือค่าใช้จ่ายเพื่อรณรงค์ให้ชาวบ้าน เปลี่ยนจากการเผาเพื่อเตรียมหน้าดินมาเป็นรูปแบบอื่น เพื่อให้มลพิษหมดไปทั้งในรูปแบบอย่างเช่นการใช้เครื่องบีบอัดเศษพืชผลทางการเกษตร แทรกเตอร์ ค่าน้ำมันเพื่อเป็นทางเลือกให้กับชาวบ้าน หากพื้นที่ไหนจังหวัดไหนยังมีการเผาอยู่ก็แสดงว่ายังไม่ได้บังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่ของผู้ว่าราชการจังหวัด จะให้นายกเซ็นคำสั่งย้ายมาอยู่ตึกหลังตรงนี้ค่ะ
เราขอความร่วมมือก่อนดีไหม เนี่ยพูดไปขนาดนี้เมื่อกี้ผมบอกแล้ว เวลา เครื่องบินพวกผมเนี่ยไปต่างจังหวัดเนี่ยจะลงดอนเมืองเนี่ย จะมองไปผ่านนครนายกผ่านผ่านอยุธยาผ่านปทุมธานีนี่มองมอง มุมสูงลงมานี่ถ้าเห็นก็แสดงว่า ไม่ได้ใช้กฎหมายอย่างเต็มที่ เราเราก็ กติกาสากล นะ เราขอความร่วมมือผู้ว่าทุกคนต้องให้ความร่วมมืออยู่แล้วนี่เป็นข้อสั่งการด้วยนะเป็นข้อสั่งการที่ถูกต้องตามกฎหมายมีกฎหมายรองรับท่านต้องดำเนินการอย่างเต็มที่อยู่แล้วนะครับแล้วนายกเอาเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเนี่ย ถ้าผู้ว่ายังปล่อยให้เผา วันหนึ่งก็เผาสองวันก็เผาสามวันก็เผาเนี่ย นะครับ ก็เนี่ยมาอยู่ตึกหลังนี่อ่าผมเชื่อว่าตรงนี้นายกรีบเซ็นให้อยู่แล้ว นะ
มาดูคุณภาพอากาศวันนี้นะคะ ค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กลับเพิ่มขึ้นในหลายจังหวัดอยู่ในระดับสีส้มตามคาดการณ์ก่อนหน้าค่ะ จิสด้าเกาะติดสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยข้อมูลดาวเทียมรายชั่วโมงผ่านแอปพลิเคชันเช็คฝุ่นรอบ แปด นาฬิกา มี ห้า เขตของกรุงเทพมหานครค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มีผลกระทบต่อสุขภาพและระบบทางเดินหายใจในระดับสีแดงค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สูงสุดก็คือที่เขตคันนายาวค่ะ แป สิบห้าจุดเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนเขตที่เหลือพบค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพในระดับสีส้ม ภาพรวมประเทศไทยพบค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและระบบทางเดินหายใจในระดับสีแดงอยู่ สอง จังหวัด และพบค่าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เริ่มมีผลต่อสุขภาพถึง หกสิบสาม จังหวัด กระจายในหลายพื้นที่ของประเทศค่ะ ทางด้านของศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร รายงานสถานการณ์ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ในกทมเวลา เจ็ดนาฬิกา ปรากฏว่าเกินมาตรฐาน ยี่สิบหก พื้นที่ คุณภาพอากาศส่วนใหญ่อยู่ในระดับเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพ ค่าเฉลี่ยฝุ่น สามสิบห้าจุดสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ประชาชนควรสวมหน้ากากและลดกิจกรรมกลางแจ้ง ห้า อันดับสูงสุดอยู่ในเขตก็คืออันดับหนึ่ง เขตคลองสามวา สี่สิบหก ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สอง เขตลาดกระบัง ห้าสิบสาม ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สาม เขตบางขุนเทียน สี่สิบสามจุดสี่ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร เขตภาษีเจริญมาเป็นอันดับสี่นะคะ สี่สิบสองจุดเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และพระโขนงเป็นอันดับห้า สี่สิบสองจุดเจ็ด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ทางกทมเปิดเผยถึงสถานการณ์ฝุ่นในพื้นที่กรุงเทพมหานครจากคาดการณ์ เจ็ด วันข้างหน้าว่าช่วงวันที่ สามสิบ มกราคมถึง ห้า กุมภาพันธ์ มีแนวโน้มฝุ่นเพิ่มมากขึ้น ส่งผลกระทบต่อสุขภาพ เนื่องจากการระบายอากาศอยู่ในเกณฑ์อ่อน ประกอบกับมีการเกิด inversion หรือว่าภาวะฝาชีครอบใกล้ผิวพื้น อย่างต่อเนื่อง ทำให้มลพิษทางอากาศแพร่กระจายได้อย่างจำกัด ส่งผลให้ความเข้มข้นของฝุ่นละอองมีแนวโน้มทรงตัวถึงเพิ่มมากขึ้นค่ะ